สิบนาทีเจียวดูหนูมีสามสิบใบหนึ่ง้าเกิดนั่นแหละพี่ก็จ่ายสามสิบใบหนึ่งเหมือนกันเราก็ติดคุกสิบนาทีเป็นตำรวจจะบอกอะไรรับอธิมห้าสองครับไม่มีอะไรเลยเงาสี่ห้าสองครับสี่ห้าสองมีปูนหุงเดียวผมติดคุกครับสิบนาทีนี่น้ำโอเคคราวนี้เจียวนะครับอันเจียวครับอันเจียว ด้ดยโอ้โหโคตรป้าเลยอะแก่มากบาดีเหอะบาดีนะไม่ถูด้วยแล้วไปเลยจะไปแล้วไม่ถูด้วยแล้วทำไมไม่ไม่คุยด้วยเป็นบ้าไม่ฟังพี่เลยเนี่ยเกี่ยวฟังผิดแล้วเกี่ยวฟังผิดแล้วว่าชุดโคตรบ้าเลย โดนอะไรอ่ะเอ่อขโมยปูนครับโดนน,น้ำไหมน้ำเหลือสองนาทีแล้วครับน้ำนี่หนูโดนอะไรมานีอยู่แคบครับแค่น,น้ำหนูจงแทบมา ไปดาวเดวไปไหนทำไมชุดผู้หญิงเป็นอย่างนี้นะคือเวคือเวมันดีไม่สวยเลยเนาะใช่เหมือนคุณยา่เลยอะไรนะชุดคุณยายเลยแบบคุณยายชุดนอนคุณยายน่ะวลคุณยายจะนอนใส่ชุดอย่างนี้แหละดูจริงๆเนี่ยชุดนอนคุณยายเลยตายเกิดตายไอ้เนยจะไปฆ่าตัวตายแล้วขึ้นมา จะค่าตัวายทำทำไมเนี่ยฮะทำทำไม อ๋อเไม่พูใช่ไหมได้ไม่จะโทรมาเดียวถ้าทำทำไมเอยจุดไม่สวยค่าเราตายฮะมันใช่เรื่องไหมเนี่ยฮะ <c oughs> แต่เข้าชุดออกงี้ก็ตายเลยไหมเนี่ย <S <S <S